เยบริบริเอเยบริบริเอ เดบลสได้
ทุกคนเห็นสายลุงไหม ทุกคนเห็นสายลุงไหม ถ้าเห็นคอมเมนต์บอกด้วยนะ สายลุงเนี่ย ใครเห็นสายลุงกันไหมครับพี่น้องใครเห็นสายลุงกันไหม ผมยังเห็นเลยสายลุงน่าสายลุง
ไม่กล้าเธอ
จอเจีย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 ไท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 ยประเทศไทยประเทศไทย เหยียบขี้ตมเออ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 นอนเป วิ่ง เดิน เฮ้ยโซหมา หมาถูดิยานถีบล้มดิ ข้ามรั้ว ทุกคนเห็นสายลุงไหม